นี่จ้ะพี่น้อง จากน้ำหมักขี้ของเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง จากน้ำหมักมูลสัตว์ที่ไก่พาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ฮากกะสิแบบว่าหลายหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่เอาบักอื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาลงสวนจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เอาลงสวนเป็นบางอย่าง น้ำหมักที่ไก่หมักเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ฮากแข็งแรง แล้วก็ต้นแข็งแรงจ้ะ เป็นธรรมชาติเลย ถังที่ครบเดือนของไก่เนาะพี่น้องเนาะ ละ 2 เดือนแล้วล่ะจ้ะถังนี้ เดี๋ยวไก่สิพามาเปิด จ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมา ไก่มาอยู่ในสวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่สิ พอดี มื้อนี้ไก่ได้ขี้ม้าหรือมูลสัตว์เด้อจ้ะพี่น้อง คันคำว่าไก่ใส่ศัพท์ที่มันบ่สุภาพไก่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง พอดีไก่ได้มาซั้นเด้ แล้วก็ FC ของไก่เพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นพี่น้อง ไก่ก็เลยอยากสิเอามาแบ่งปันพี่น้องจ้ะพี่น้อง สิเอามาแบ่งปันให้มันเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่มีผู้ใดถูกผู้ใดผิด คันผู้ใดที่ไก่เฮ็ดมาแม่พี่น้อง แล้วมันดี แล้วมันก็ง่ายพร้อม สะดวกสบายเฮาพร้อมจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เลยอยากสิเอามาแบ่งปันพี่น้อง แล้วก็ FC เพิ่นก็ขอมา ไก่ก็เลยอยากสิมาเฮ็ดให้พี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นได้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอามาแบ่งปันกันนะจ้ะเนาะ ผิดพลาดหม่องใดไก่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งใดอุปกรณ์อีหยัง มีอีหยังแหน่ เดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง พอดีไก่ได้การใส่ให้เบิ่งนำจ้า เฮ็ดให้เบิ่งนำว่าใส่แบบใด ควรสิระวังแนวใดเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องเฮ็ดจ้า มื้อนี้เป็นวิธีที่บ่ได้ยุ่งยากดอกจ้าพี่น้อง คันพี่น้องมีขี้ม้า ขี้งัว ขี้แพะ ขี้หยัง พี่น้องก็เอามาเฮ็ดตามที่ไก่สิพาไปเฮ็ดเลยเด้อจ้าพี่น้อง เคล็ดลับดีๆ จากประสบการณ์ที่ไก่ใส่ ไก่เฮ็ดจริง แล้วมันได้ผลอีหลี ไก่ก็เอามาแบ่งปันจ้าพี่น้อง พี่น้อง คันสมมุติว่าผู้ใดมีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ไปกันเฮ็ด ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ สดเด้อจ้าพี่น้อง มันสิดีกว่าขี้ม้าแห้ง หรือขี้งัวแห้งเด้อจ้าพี่น้อง คันผู้ใดบ่มีขี้ม้า ให้พี่น้องเอาขี้งัวก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ตามที่พี่น้องหาได้เลยจ้า ไก่สิเอาขี้สด เพราะว่าขี้สดอะ มันสิมีจุลินทรีย์หลายกว่าขี้แห้งเด้อจ้าพี่น้อง สิมีประสิทธิภาพหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เลยสิเอาเป็นขี้สดจ้าพี่น้อง ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง คันภาพที่บ่ดีสำหรับเพิ่นกินข้าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ไก่ก็เอามาแบ่งปันแบบละเอียดเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าสูตรนี้ไก่ไปเรียนรู้นำเพิ่นมา แล้วไก่เอามาเป็นแนว เป็นมาดัดแปลงเฮ็ดของไก่เองเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ทำตามของเพิ่นแล้วมันดี ไก่ก็เอามาแบ่งปันจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ไก่ก็สิเอาเป็นขี้สดเลยจ้าพี่น้อง หาได้ขี้สดก็ดีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หาบ่ได้ขี้สดก็เอาขี้แห้งเด้อจ้าพี่น้อง ไก่สิเอาใส่กะคุจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่ก็สิเลือกเศษฟางออกจักหน่อย แล้วไก่ก็สิเอาอันที่มันเป็นก้อนใส่กระถังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่เฮ็ดก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สิได้สองถังเลยนะจ้ะพี่น้อง อันแล้วบัดพอไอ้ที่ไก่เลือกแล้วเนาะพี่น้อง ปกตินะมันสิเป็นขี้ล้วนๆเลยเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นมูลสัตว์ล้วนๆเลย ทีนี้บัดพอเพิ่นเอาฟางผสมมาแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องนะจ้าพี่น้อง เอาฟางตัวนี้ละจ้าพี่น้อง เอาฟางที่งัวนอนแล้ว ขี้ใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องเอานี่ละจ้าไปหมักดินเลยนะจ้าพี่น้อง หมักดินแบบใด ไก่ก็มีคลิปวิดีโอพาหมักแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เอาไปหมักดินให้เกินเดือนนะจ้าพี่น้อง หรือหลายกว่านั้นแฮ่งดีเด้อจ้าพี่น้อง แต่ให้เกินเดือนนะจ้าพี่น้อง ขอย้ำว่าให้เกินเดือนจ้า แล้วก็นี่ฝนกำลังตกเลยจ้าพี่น้อง คันสมมุติว่าพี่น้องหมักดินแล้ว หน้าดินก็อย่าให้แห้งเด้อจ้าพี่น้อง หน้าดินอย่าให้แห้ง ให้มีน้ำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าน้ำสิซอยย่อยสลายซุมฟางซุมหยังจั่งซี้ล่ะจ้า ให้มันไปมีสารอาหารอยู่ในใต้ดินเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยจ้าพี่น้อง แบบบ่ได้ยุ่งยาก แต่ก็ต้องใช้เวลาเนาะจ้าเนาะ สูตรนี้ต้องใช้เวลาเด้อจ้าพี่น้อง ปะพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิเอาสองถังนี้ไปใส่ถังใหญ่จ้าพี่น้อง ก็สิได้ถังดำแบบนี้แล้วจ้ะ ประมาณ 10 ลิตรเนาะพี่น้องเนาะ ควรที่สิเอาไว้ใต้ฮ่มไม้เด้อจ้าพี่น้อง ห้ามเอาตากแดดเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าจุลินทรีย์มันสิตาย มันสิตายจ้าพี่น้อง แล้วมันก็สิทำงานบ่ได้ประสิทธิภาพเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาไว้ใต้ฮ่มไม้แบบนี้จ้า ขี้ม้าของไก่ใส่ไปเลยนะจ้าพี่น้อง อัตราการส่วนเด้อจ้าพี่น้อง สิเป็น 1 ส่วน 3 1 ส่วน 3 แค่นั้นจ้าพี่น้อง มีน้ำกับขี้ม้าแค่นั้นจ้าพี่น้อง ส่วนหนึ่ง น้ำสามส่วนเด้อจ้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่ก็สิเอาใส่เลยจ้าพี่น้อง ไก่สิเอาใส่สองถัง ขี้ม้าสิอยู่ในช่วงนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นอกนั้นก็สิเป็นน้ำเบิดเลยจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิเอาน้ำใส่ให้เต็มเลยจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิใส่ถังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่สิพามาเบิ่งอันที่ไก่หมักไว้แล้ว บัดพอไก่หมักไว้แล้วนะจ้ะพี่น้อง ไก่มีสามสี่ถังเลยจ้ะพี่น้อง สี่ห้าถัง หกถัง อันนี้ถังที่ อันนี้ไก่อยู่ไก่ อันนี้อยู่บ้านไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านไก่ ใกล้ๆสวนไก่นี่ละ ไก่ก็สิเอาไว้นี่ ประมาณสี่ถังเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไก่ก็สิปลูกอยู่นี่นำ บัดพอเฮาได้แบบนี้ เฮาเอาน้ำเติมแบบนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องอย่าไปคนมันเด้อจ้ะพี่น้อง ถิ่มไว้แบบนี้ บัดพอได้น้ำเต็มมันบ่จ้ะพี่น้อง ปิดฝาจ้ะพี่น้อง ปิดฝา หรือผู้ใดสิมีสะแงง ผ้าสะแงงเนาะพี่น้องเนาะ เอามาคลุมก็ได้จ้ะ เพื่อกันแมลงวันแมลงหยังมาขี้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็บ่มีก็บ่เป็นหยัง ไก่ก็ปิดฝา ปิดฝาก็อย่าให้มิดชิดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในขี้งัวขี้ม้านั่น มันสิมีแก๊สเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ระเบิดได้ คันสมมุติว่าปิดมิดหลายมันก็สิระเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดพอเฮาได้แบบนี้แล้ว พี่น้องก็อย่าไปคนมันนะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอาถิ่มไว้แบบนี้ให้ครบเดือน ให้ครบเดือนนะจ้ะพี่น้อง ย้ำว่าให้ครบเดือน หรือหลายเดือนกว่านั้นแฮ่งดีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจุลินทรีย์ คันเฮาไปคนมันหลาย จุลินทรีย์มันสิทำงานบ่ได้ดี แล้วก็มันสิบ่มีประสิทธิภาพเนาะพี่น้องเนาะ อันที่ไก่ได้เฮ็ด ได้เรียนรู้กับเพิ่นมา แล้วไก่มาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรที่ไก่ไปเรียนรู้นำเพิ่นมา แล้วไก่เอามาดัดแปลงของไก่เองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วไก่ก็มันดีจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เลยเอามาแบ่งปันในมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่สิไปพาไปเบิ่งอันที่ไก่มันครบเดือนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ป่ะ เฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง เอากระคุไปใส่นำ นี่น้อง ถังที่ครบเดือนของไก่เนาะพี่น้องเนาะ ละ 2 เดือนแล้วล่ะจ้ะถังนี้ เดี๋ยวไก่สิพามาเปิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง คันสมมุติว่าพี่น้องมีผ้าตะแยงแบบนี้ พี่น้องก็เอามาคลุมไว้แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่บัดพอไก่ได้ครบเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ถึงสิมาคนจ้ะพี่น้อง นี่ไก่เปิดแล้วไก่ก็สิ ไก่ถึงสิมาคนให้มัน นี่จ้ะพี่น้อง นี่ไก่ถึงสิมาคนแบบนี้จ้ะพี่น้อง คันสมมุติว่า นี่ไก่สิมาคนแบบนี้จ้ะพี่น้อง ให้ไอ้จุลินทรีย์มันกระจายตัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือได้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ สีเข้มข้นเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งจังสีเป็นสีกาแฟเลยจ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวจะเป็นน้ำที่ดีที่สุดแล้วจ้ะพี่น้องไก่ใส่แต่แบบนี้แล้วจ้ะสวนของไก่ไก่สิบ่ใส่อันอื่นเพราะว่าไก่ใส่อันนี้มาแต่ใดเราไก่ก็เลย ว่ามันดีก็เอามาแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะบัดพอไก่ได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิมากองไก่ก็สิกองเอาน้ำจ้ะพี่น้อง พอไก่ได้แบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็สิกองเอาน้ำไปหดผักจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องไก่ก็สิได้แบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็สิได้น้ำหมักมูลสัตว์แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วที่นี่กากมันหรือไอ้ มูลสัตว์ที่เฮาหมักไว้อยู่ในน้ำนะสิเอาไปเฮ็ดอีหยังได้อีก หมักได้แค่ครั้งเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง กะเฮาก็เอากากตัวเนี้ยพี่น้องไปหมักดินจ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นกากที่ดีแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า เขาได้หมักเขาได้มีการหมักแล้วแล้วกะความร้อนของการหมักอ่ะมันย่อยสลายแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนาะถึงได้ให้ครบเดือนเด้อจ้ะพี่น้องมันย่อยสลายแล้วแบบนี้ ความร้อนมันย่อยสลายแล้วตัวนี้แหละจ้ะพี่น้องเอาไปหมักดินสิดีเอาไปหมักดินดินก็ต้องให้ครบเดือนเด้อจ้ะพี่น้องมันถึงสิมีประสิทธิภาพแล้วก็ จุลินทรีย์สิได้ แข็งแรงแล้วก็ ให้มีสารอาหารของเฮาอยู่ในดินจ้ะพี่น้องบนพอไก่ได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่กะสิเอาน้ำ มีไก่กากตัวนี้ไก่กะสิเอาไปหมักดินเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเฮาไปเบิ่งวิธีการใส่กันเลยค่ะ จ้ะพี่น้อง ในสวนของไก่เนี่ย ไก่สิใส่แต่น้ำหมักตัวนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นบักแตงเด้อจ้ะพอ บักแตงไก่ได้ประมาณส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องไก่ก็สิเอาน้ำหมักของไก่หยอดไปเลย เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง คันสูตรว่าน้ำหมักตัวนี้เด้อจ้าพี่น้อง ไปถืกใบถืกลำต้นเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องล้างน้ำเปล่าเด้อจ้าพี่น้อง ล้างด้วยน้ำเปล่าตามเด้อจ้าพี่น้องเนาะ นี่ เฮาก็สิได้เนี่ย อย่างต้นมะเขือเทศ ต้นอิหยังต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไก่ก็เอาไปใส่หลายรอบเด้อจ้าพี่น้อง ใส่บาดใดมันก็แตกกอบัดนั้นจ้าพี่น้อง ใส่บาดใดก็แตกแขนงบัดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บัดเป็นบักกูดจ้าพี่น้อง ไก่ก็สิเอาใส่ ใส่บาดใดใส่หลายปานใดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าพี่น้อง แฮ่งซอยให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ฮากดีพร้อมจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปหาไอ้ปุ๋ยอิหยังยากเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ใส่แบบนี้ ของไก่ใส่แบบนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ของไก่ใส่แบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง สำหรับผู้อื่น นี่จ้าพี่น้อง ไก่ก็สิเอาน้ำ นี่ล่ะ เอาน้ำ อันนี้เป็นบักแตงเด้อจ้าพี่น้อง บักแตงกวานี่ล่ะ ไก่บ่ได้ใส่อย่างอื่นเด้อจ้าพี่น้อง ไก่ก็สิใส่แบบนี้ บัดพอคันสมมุติว่ามันถืกใบแบบนี้ เฮาก็เอาน้ำมาล้าง น้ำเปล่ามาล้างแค่นั้นล่ะจ้าพี่น้อง แล้วมันสิซอยเฮ็ดให้ดินน่ะ นิ่มพร้อมเด้จ้าพี่น้อง อุ้มน้ำได้ดีพร้อมจ้า นี่ ซุ้มข้าวโพดอีหยังเสีย ซุ้มเป็นอันนี้โคเชตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่ต้องผสมน้ำอีหยังอีกเลยนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้หมักมาแล้วนะ เฮาก็เอาน้ำเข้มๆ ล่ะจ้าพี่น้อง เอาน้ำหมักเข้มๆ แบบนี้เลยนะจ้าพี่น้อง บ่ต้องผสมน้ำอีหยังอีกจ้าพี่น้อง เอามาหดตามเด้อจ้าพี่น้อง สำคัญก็แค่ว่าหดถืกใบมันแล้ว เฮาก็ต้องเอาน้ำเปล่ามาหดตามแค่นี้แหละจ้าพี่น้อง อันที่ควรระวังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ใบไหม้เนาะพี่น้องเนาะ คันอย่างให้ดีที่สุด คันเวลาหดอะ ก็บ่ต้องให้มันถืกใบเด้อจ้าพี่น้อง บำรุงแบบนี้ไปจนกว่าเขาสิออกดอกเด้อจ้าพี่น้อง บัดพอออกดอกแล้วก็บ่ต้องหดอีกเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าใบเขาสิหล่น คันสมมุติว่าในช่วงที่ว่าบ่ทันได้ออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องนะ คันสมมุติว่าต้นไม้เหลืองเนาะพี่น้อง มันขาดไฮโดรเจนอิหยังเสีย มันเหลือง เฮาก็เอาน้ำหมักของเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง มาหดอีกเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเบิ่งเนาะ สังเกตต้นผักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสมควรสิเอาหดบ่ หดน้อยหดหลายปานใด อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้คือบ่ได้ กำหนดเลย คันอยากให้มันงามหลาย เฮาก็หดจ้ะพี่น้อง คันบ่อยาก คันใดว่ามันโอเค มันสมบูรณ์แล้วนะ ไก่ก็สิเลี้ยงจนกว่ามันต้นมันสิสมบูรณ์และแข็งแรงจ้ะพี่น้อง ไก่ก็ทุกอย่างเลยจ้ะ เป็นข้าวโพดอีหยังเสีย ไก่ก็หดจ้ะพี่น้อง แต่ไอ้ผักที่บ่ควรที่สิหดนะจ้ะพี่น้อง เป็นบักถั่วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถั่วนั่นนะ เขาสิบ่มักน้ำ บ่มักปุ๋ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถั่ว เพราะเขามีโปรตีนของเขาเลี้ยงของเขาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาใส่แต่ข้าวโพด ซุมบักอึ ซุมบักแตงจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างบักพริกจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิเอาน้ำหมักมูลสัตว์เอาใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบักถั่วจ้ะพี่น้อง ถั่วนี่ไก่สิบ่หดน้ำหมักมูลสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ไก่สิบ่หดน้ำหมักเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้งามใบ แล้วมันสิมีแต่ใบ มันสิบ่มีฝักจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เลยบ่เอาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาใส่แต่ข้าวโพด คือจั่งไก่บอกนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วไก่สิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งฮาก อันนี้ไก่ใส่แค่น้ำหมักที่ไก่หมักเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ฮากแข็งแรง แล้วก็ต้นแข็งแรงจ้ะ เป็นธรรมชาติเลยจ้ะ ไก่ใส่แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ หาง่ายๆ แล้วก็เฮ็ดง่ายๆ อยู่ในบ้านเฮา แต่น้ำหมักนี่ต้องใช้เวลาเด้อจ้ะพี่น้อง เกินเดือนแค่นั้น เกินเดือนขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายปานใดแฮ่งดีจ้ะ ให้เกินเดือน ให้ครบเดือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาถึงสิเอามาใส่ได้ คันสูว่าบ่เกินเดือน จุลินทรีย์มันก็ยังทันได้ทำงานดีเด้อจ้ะพี่น้อง ให้จุลินทรีย์ในไอ้มูลสัตว์หรือในขี้ม้าของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกต้นเลยจ้ะ นี่ ลำต้นแข็งแรง ที่มันยืดเนี่ย เพราะว่าแสงมันบ่พอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่บอกได้เลยว่าฮากแข็งแรงทุกอย่างจ้ะพี่น้อง บ่ว่าแต่บักเขือเทศเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นอย่างอื่น อย่างบักโคเชตเนี่ยจ้ะพี่น้อง อย่างบักแตงเสียพี่น้อง สิเป็นฮากแข็งแรงเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้หนาวคัก หนาวแฮงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวโพดจ้ะพี่น้อง เบิ่งข้าวโพด นี่ฮาก นี่จ้ะพี่น้อง จากน้ำหมักขี้ของเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง จากน้ำหมักมูลสัตว์ที่ไก่พาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ฮากก็สิแบบว่าหลายหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่เอาบักอื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาลงสวนจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เอาลงสวนเป็นบางอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ฮากหลายคักหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ใส่ตั้งแต่น้ำหมักมูลสัตว์หรือหมักขี้ที่ไก่พาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะพี่น้อง หลายหนึ่ง จนกว่าสิออกดอกบัดพอออกดอกแล้วไก่สิบ่ใส่อีหยังอีกจ้ะพี่น้องไก่ก็สิหยุดเลยทันทีจ้ะแล้วไก่ก็สิเอาน้ำเปล่ามาหดแค่นั้นล่ะจ้ะพี่น้องเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะบักเขือเทศที่ไก่เอาน้ำหมักแล้วไก่ก็สิเอาน้ำเปล่าหดจ้ะพี่น้อง เอาน้ำเปล่าหดพันๆแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องล้างไอ้ที่น้ำหมักที่มันติดค้างอยู่ในต้นไม้เฮาจั่งซี้ เนี่ยล้างใบออกล้างที่มันถืก อิหยังก็ถืกน้ำหมักแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่มันตกค้างอยู่ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง นี่ เพื่อความปลอดภัยของผักเฮามันสิจั่งค่อยบ่ได้ไหม้เนาะใบที่บ่ได้ไหม้เนาะพี่น้องเนาะก็แค่เอาน้ำหดตามแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่มะเขือเทศ ที่ไก่ได้ มันถืกใบก็แค่เอาน้ำเปล่าหดแบบนี้จ้ะพี่น้อง พอมันเข้าไปอยู่ในดินแล้วมันก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้องแต่คันมันตกค้างอยู่ในใบน่ะจ้ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องล้างออกทันทีก็ประมาณ10วินาทีเนาะพี่น้องเนาะก็ให้มัน ล้างออก อันใดที่มันตกค้างหม้องใดที่เฮาเห็นเฮาก็เอาล้างออกเลยเด้อจ้ะ นี่แหละเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ด น้ำหมักมูลสัตว์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วิธีการใช้เป็นแบบใดข้อควรระวังก็เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ยุ่งยากแม่นบ่จ้ะพี่น้องพี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้ต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็งามแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องก็ คันผู้ใด มีข้อสงสัยจั่งใดก็เข้ามาสอบถามไก่ได้เด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็ไก่บ่ได้เก่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะไก่ก็เอาจากประสบการณ์ที่ไก่ได้เฮ็ด แล้วมันได้ผล แล้วมันได้ อิหยังก็ลดต้นทุนของเฮาก็อยากสิเอามาแบ่งปันพี่น้องจ้าพี่น้องที่ผู้ใดที่มักในการปลูกผักเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีอิหยังยากเนาะจ้าเนาะเฮาก็เรียนรู้นำเพิ่นแล้วเฮาก็มาเป็นแนวทางของเฮาแล้วเฮาก็เอามาดัดแปลงเอาจ้าพี่น้องก็หวังว่าพี่น้องสิมีความสุขในการเฮ็ด สวนปลูกผักปลอดสารกินอยู่ในบ้านอยู่ในครัวเรือนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะปลูกกินปลูกขายเฮาก็สิได้มี ความสุขที่เฮาได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ ลูกค้าของเฮาแล้วก็ ทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นอยากสิกินผักปลอดสารเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะคลิปนี้กะคันมีประโยชน์สำหรับผู้ใดไก่ก็ขอฝากคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แน่ไก่สิได้หาคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมาฝากพี่น้อง คันผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า งามๆเลยจ้าพี่น้อง